มานี่โชว์ตัวดีๆ
สวัสดี คุณเฝ้าอยู่ที่นี่เหรอ น่ารักเชีย
<laughs> ลีลาอะไรเนี่ย มาเนี่ยโชว์ตัวดีใหม่ดิ
คุณเหนื่อยไหมอ่ะ อ่ะ มาออกกล้องหน่อย จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ สวัสดีคุณ
มานี่มานี่ มา <laughs> บังมาดบังมาดดูมาดฉันนี่ กินอะไร กินกล้วยยัง กินกล้วยยัง
พวกนี้ก็กินพุทราแถวนี้แหละวะ
กินอะไรยัง ไหนไหนมาดูตัว โชว์ตัวดีๆ